เปิดภาพลูกสาว3คนของไทด์ เอกพันธ์ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมาก ไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์กับลูกสาว3คนน้องใบเตยน้องใบตองและน้องมู่หลานสวยน่ารักมาก นักแสดงรุ่นใหญ่ดาราจิตอาสาไทด์ เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์หลังเปิดตัวหวานเป็นรักครั้งใหม่กับนางเอกสาวทับทิมอัญรินทร์ที่สนิทสนมจากการร่วมงานทั้งแสดงละครและเป็นพิธีกรจากบทพ่อลูกในละครสู่คู่รักในชีวิตแม้จะอายุห่างกันถึง 28 ปีแต่ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดเรียกว่าเปิดตัวต้อนรับเดือนแห่งความรักเลยทีเดียวหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม และในการให้สัมภาษณ์ของไทด์ เอกพันธ์ถึงรักครั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปและทางด้านพี่ชายฝาแฝดท็อปบินบรรลือฤทธิ์ได้พูดถึงความรักของน้องชายว่าเขาต้องค่อยๆดูเพราะเขาเป็นคุณพ่อมีลูกสาวที่โตเป็นสาวแล้ว ล่าสุดมีภาพน่ารักของน้องใบเตยน้องใบตองน้องมู่หลานลูกสาว3คนของไทด์ เอกพันธ์ที่ยิ่งโตยิ่งสวยน่ารักมากๆแถมคุณพ่อก็ห่วงและห่วงสุดๆเช่นกัน เป็นภาพถ่ายของพ่อไทด์กับลูกๆที่สนามบินกับทริปญี่ปุ่น และภาพดังกล่าวในโหมดนี้บอกเลยว่าพ่อไทด์เด็กลงเรื่อยๆจริงๆหากมองเผินๆนึกว่าพี่ชายพาน้องสาวมาเที่ยวนะเนี่ย ความรักทำให้คนดูเด็กลงจริงๆนะคะ